เราต้องถือว่าเป็นแป้งเย็นตำรับแรกของโลก เพราะก็ไม่เห็นมีใครทำแป้งเย็นออกมาเลย ตรางูจึงครองตำแหน่งว่าเป็นแป้งเย็น และเป็นแป้งเย็นที่แบบเย็นสุดขั้วเย็นสะใจ เย็นในตำนาน ถ้าพูดถึงร้อนอากาศร้อนไปถามใครก็ได้ เดินบนถนนแล้วไปถามใครก็จะบอกแป้งเย็นตรางู
กระป๋องเหล็กสีขาวโลโก้งูมีสอนปักสีเขียว นี่คือแป้งเย็นตรางูเจ้าแรกของโลก กว่า 130 ปีก่อน สมัยนั้นห้างขายยาคือแหล่งช้อปปิ้ง หนึ่งในนั้นคือห้างขายยาอังกฤษตรางู ก่อตั้งในปี 2435 โดยคุณหมอโทมัสและดร.ปีเตอร์ ก่อนจะเปลี่ยนมือเป็นคุณหมอล้วนว่องวานิชตามด้วยดร.บุญยง ผู้เดินหน้าลุยการตลาด สร้างแบรนด์ตรางูให้ครองใจผู้บริโภค ตอนนี้ถูกรับไม้ต่อจากคุณบุญยงเป็นรุ่นที่ 4 มุ่งพัฒนาสู่สากล แต่ไม่ทิ้งเอกลักษณ์ โดยเฉพาะสูตรแป้งที่ไม่เหมือนใคร และการบรรจุใส่กระป๋องเหล็ก เวลายิ่งหมุนผ่าน ไลฟ์สไตล์ผู้บริโภคก็เปลี่ยนตามยุคสมัย แต่สิ่งที่ไม่เปลี่ยนคือความร้อนในเมืองไทย มากกว่านั้นคือคุณภาพของแป้งเย็นตรางู ท่ามกลางแสงแดดและอุณหภูมิที่ร้อนระอุ
ที่สำคัญคือการรักษาคุณภาพ คือแป้งเย็นตรางูใช้ที่ไหนเย็นที่นั่น จะไปใช้ในตะวันออกกลาง ใช้ในแอฟริกา ใช้ในขั้วโลกเหนือก็ร้อนก็เย็น ในประเทศไทยเมื่ออากาศร้อนก็ใช้เมื่อไหร่ก็เย็นเมื่อนั้น เราก็มีการขยายไลน์ไปสู่ shower gel เนี่ยพวก shower gel ทั้งหลาย คนรุ่นใหม่ก็บอกว่าทาแป้งแล้วไม่สะดวก เราก็มีสเปรย์ให้ความเย็นสบายตัวเกิดขึ้นบน Product และไม่จำกัดตัวเองต่อแป้งเย็นเท่านั้น
แป้งเย็นตรางูไม่ได้คลายร้อนให้แค่คนไทยเท่านั้น แต่อังกฤษตรางูยังคงเดินหน้าคิดค้นสินค้าให้ผู้คนได้ใช้ต่อไปทั้งในประเทศและขยายสู่ต่างประเทศ โดยปรับสู่อีคอมเมิร์ซผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆ ซึ่งได้รับ feedback ที่ดี แต่ก็มีเป้าหมายสร้างแพลตฟอร์มเป็นของตัวเองด้วย
ส่งออกไปก็เกือบ 20 ประเทศได้มั้งครับ ก็แถวๆนี้เอเชียเนี่ยถือว่าเป็นคนที่คุ้นเคยกับแบรนด์เราดีนะ ไม่ว่าจะเป็นประเทศเวียดนาม ลาว กัมพูชา หรือจะเป็นพม่า ลงไปตอนใต้ก็มาเลเซีย อินโดนีเซีย สิงคโปร์ ขึ้นไปตอนเหนือเราก็มีทั้งจีน แล้วเราก็เพิ่งเข้าจากประเทศอินเดียเพิ่งเข้าไปเจอโควิดพอดี 2 ประเทศรวมกันก็เกือบ 3,000 ล้านคนแล้ว ซึ่งก็เป็นโอกาสของตลาดในการที่เราจะขยายตลาดเข้าไปสู่พื้นที่นั้น แล้วก็ product ที่ไหนก็ตามใช้มันก็เย็นทั้งนั้น ยังเป็นสินค้าที่ยังไปได้อยู่ โดยเฉพาะยิ่งในยุคที่โลกร้อน
แป้งเย็นตรางูผ่านบททดสอบความสำเร็จของธุรกิจมาวันนี้ต้องเผชิญกับอีกหนึ่งความท้าทายสำคัญกับการระบาดของโควิดที่ทุบธุรกิจต่างๆให้ชะลอตัวอย่างหนัก บทพิสูจน์ใหม่นี้แป้งตรางูเลือกทำสิ่งที่ชัวร์เพื่อแก้เกมยุคโควิด
ถือว่าเป็นโอกาสและเป็นโชคเราอยู่ในสายยาเนาะมันเป็นเรื่องของสุขภาพอะครับเป็นเรื่องสำคัญแหละทุกคนเริ่มป้องกันตัวเองผลิตภัณฑ์เรามีทั้งป้องกันเสริมภูมิคุ้มกันไม่ว่าจะเป็นวิตามิน D2 D3 ผลิตภัณฑ์เราก็มีอีกหลายตัวทีเดียวครับและที่สำคัญคือความเป็นตรางูเนี่ยเราก็ถือว่าเป็นประวัติศาสตร์ของคุณภาพการที่เรารับใช้ประชาชนผู้บริโภคมาเป็นเวลานานด้วยความซื่อตรงผลิตโดยโรงงานตรางูแล้วท่านมั่นใจได้คุณภาพได้แน่นอนผ่านการวิจัยพัฒนาสินค้าให้มีคุณภาพที่ดีตั้งราคาที่ไม่สูงจนเกินไปไม่เอาเปรียบผู้บริโภคอีกไม่นานก็จะมีอีกตัวหนึ่งคือเรื่องของกัญชงและกัญชาคงตามมาอยู่ที่ว่าถูกใจผู้บริโภคไหมผู้บริโภคเชื่อถือไหมภายในปีนี้ช่วง quarter 3-4 เนี่ยเราก็จะมีสินค้าใหม่ๆอีกหลายตัวออกมาเหมาะกับสิ่งแวดล้อมและปัญหาที่มาจากโควิด
ตลอดการพูดคุยมากกว่าการได้ทดลองใช้สินค้าของอังกฤษตรางูกับผู้บริหารรุ่นที่ 4 ก็คือการได้เห็นถึงวิธีการและความใส่ใจในผลิตภัณฑ์คลายร้อนให้กับผู้คน นั่นคือหัวใจหลักของอังกฤษตรางู คือการแก้ปัญหาเพื่อคุณภาพชีวิตของผู้บริโภคที่ดีขึ้น